สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาเล่น ROV นะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็จะมาเล่นตัว Eland'orr นะครับ แครี่นะฮะ โอเค ก็เข้าเกมเลยนะครับอันนี้เป็นการเล่นแรงนะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟอังกฤษนะครับ เป็นเซิร์ฟเมืองนอกเลยนะ <laughs> กลับมาเล่นเกม MOBA อีกครั้งนะ ห่างหายไปนานนะครับไม่ เล่นเอาสนุกสนุกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวที่มีชื่อว่า Eland'orr เนาะ ตัวนี้ก็ ไปหัดเล่นมา <laughs> ก็น่าจะชำนาญแล้วล่ะแล้วก็มาเล่นในเซิร์ฟอื่นนะครับไม่ใช่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยก็มีแต่คนเก่งๆนะ อันนี้ผมจะมาลองเล่นเซิร์ฟอื่นบ้างมันก็มีหลายเซิร์ฟนะเซิร์ฟ Japan เกาหลีอินโด แล้วแต่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันนะครับตัว Eland'orr เนี่ย มันเป็นเอลนะครับแล้วก็ warp ไป warp มาได้สนุกอยู่
Welcome to Arena of Valor.
โอเคนะครับ ไปกันเลย
Prepare to engage.
โอเคนะครับก็ สัญญาณดีนะครับไม่มี ติดขัดนะฮะ
Sow the seeds of happiness
มันให้ผมไปทา
and harvest joy.
งนี้นะครับ เลนไม่ใช่เลน Dark นะ เลน Dark Slayer ทางนู้น มาแล้วมาแล้ว เราเอา พยายาม นี่อ่ะปั๊บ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 นี่โอ้ย พี่ยอนเนาะ เราพยายามเอาไว้ก่อน เอา minion ไว้ก่อนนะครับ โอเคปึ๊บนี่
Time will ease the pain,
โอเคครับ
but will not heal the wound.
สัญญาณดีอยู่ นะครับมับ นี่โอ้ฝั่งเรานะฮะโดนไปละ หนึ่งศพนะฮะเราจะไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆของผมนี่แหละ ต้องระวังด้วยระวังพี่ยอนด้วย
The queen slumbers because of a child's
อาจจะปั๊บปั๊บนี่ปั๊บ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 นี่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 แล้วก็ไปที่เดิมโอ้โห นี่กะว่าจะมาถล่มเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้ามายำตีนได้เลยเอ้ยจะนี่นี่ ปั๊บนี่โอ้โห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  โว้วโว้วโว้ว มาเลยพี่มาเลยพี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่โอเคโอ้โห ใกล้ละใกล้ละ <laughs> เอาแล้วครับ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ โอเค
An enemy has been defeated.
โดนละโดนละพี่ มาช่วยเราเนาะ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนนะครับ เอาพวก กันเวทไปด้วยฮะ ไอเทมกันเวท โอเคนะครับนี่ พวกมังกรมากันละ
The forest has everything you will ever need.
เราไป เลน Dark Slayer ดีกว่าครับ หนูแย่งกันอุตรุดเลย ไป
An enemy has been defeated.
ทางเรานำ นะ ผมจะเล่นตัวนี้นะฮะ
Ally has been defeated.
ซัด Dark Slayer ไว้ก่อน
The queen
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอ ให้โดน
of a child's innocent curiosity.
นี่ เราได้แล้วนะครับแม่จะปุ๊บปุ๊บนี่เอาละครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นี่ เผื่อ นี่ ไป เอาละเอาละ รอหน่อยนะพี่ <laughs> เอาชิบหายมาแย่งเฉย
Time.
แย่งจริง เลย
You have been defeated.
แย่งจริงเลยอยู่ๆก็มาแย่งเนาะ
An enemy has been defeated.
แต่ทาง เราต้องไปช่วยกระทืบแล้วฮะ นี่ นี่เอานี่เอาละครับนี่ นี่โอเค เอาละครับ นี่เอาไป นี่ต้องโดนต้องโดนนี่ไงหนึ่งศพไปแล้ว ได้แล้วหนึ่งศพ เราก็ ไป อัพตัวเองหน่อยฮะฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มพยายามฟาร์มไว้เข้าไว้นะครับ
The forest has everything you will ever need.
แม่พยายามฟาร์มเข้าไว้ นี่แล้วก็ warp ไปนี่ไง นี่ skill มันจะแปลกๆเงี้ยมันสามารถ warp ไปได้ โอเค up ตัวเองละ เดี๋ยว นั่นไง
Enemy has been defeated.
ช่วยกันหน่อยฮะ มา โอเคเรียบร้อยอ่ะ เราไปช่วย
Time will ease the
ทางนู้นนะฮะ
An
pain,
ไหวไหมเนี่ย
enemy has been defeated.
but will not heal the wound.
ไอตัวนี้มันตียากจริงเลยอ่ะ
Kill.
มาแม่งเอา นะ
An enemy has been defeated.
แม่ไม่เทพสักทีตัวนี้ พยายามนะครับพยายาม ผมจะพยายามผมก็เป็นมนุษย์ <laughs> โอ้โห ผมมีหัวใจเหมือนกัน <laughs> มาฮะ เอา โอ้โห เอาแล้วครับแม่ ไปจะโอ้โหโอ้โหโดน stun นี่ stun นี่ไปก่อนเลย อย่าให้โดนอย่าให้โดนพยายามหลบให้ได้ครับ โอเคไป Eland'orr ของเรา ปั๊บนี่เราถล่ม นะครับป้อมเปิ้มเอาให้แตกฮะ แตกเรียบร้อย
Has destroyed a tower.
เราไปดูยอนก่อน
Team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ไปดูป้อมทางนู้นก่อนนะครับกำลังเละเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งฮะ มาละ กลับบ้านก่อน เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ ยังได้แค่ศพเดียวเองโอ้ย นี่
The forest has everything you will ever need.
ไปช่วยกันกระทืบ หน่อย
An ally has been defeated.
โอเคนะครับว่าทางเรา11แล้ว รอดไหมเนี่ยรอดไหม กินไก่ใช่เปล่า นี่ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
An ally has been defeated.
แม่งเกือบแล้วเกือบแล้ว มาเลยพี่
The queen slumbers because of a child's
มาเลย เอาละทำลายเรียบร้อยป้อม
curiosity.
แตกนะครับ
Your tower has been destroyed.
รีบไปไหนพี่อ่ะไป เอาละครับ พยายามจะฟาร์ม เจ้าตัวนี้นะฮะ Dragon Slayer ฮะปั๊บปั๊บปั๊บนี่
Your tower has been
Everything is worth
Dark Slayer ฮะ
destroyed.
โอเค นี่ เอาละครับวับไปปั๊บปั๊บปั๊บนี่ต้องเอาให้ได้เอาให้ได้พลาดไปแล้วตัวหนึ่ง พลาดไปแล้ว ต้องเอาให้ได้นี่ไงไปแล้วครับ
Darkness back to where it came from.
โอเคนะครับเนี่ย up skill ตัวเองฮะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ เอาละครับ เอาละ โอ้เอากันใหญ่เลยทางนู้น โอเคไปช่วยไปช่วยไปช่วย
Sow the seeds of happiness
ครับโอ้โหโดนลมกระทืบเลย
and harvest joy.
ไป ไหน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ไปรวมกัน แม่ง รวมรุ่นแล้วป่ะนี้โอ้โหโอ้โหเอาตายแล้วเรียบร้อย
You have been defeated.
เนี่ยยังไม่ได้เลย
Mem Shushamung Miwangi.
แม่กว่าจะได้สักศพเนาะ เดี๋ยวผมจะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เข้าไปร่วม กระทืบกันด้วยนะ ร่วมกระทืบกัน
An ally has been defeated.
เอ้ยจวบนี่มาแล้วโอ้โห นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ตายแน่นอนตายแน่นอนว่าแล้ว
You have been defeated.
เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ฮะ กว่าจะเริ่มประมาณ20 นาทีเนี่ย20 วิอ่ะ เพราะไม่มีคนฟาร์มนี่แหละทำให้เราไม่สามารถที่จะ up level up skill ของเราให้ดีได้ต้องมีคนฟาร์มเนาะ มีหงอคงนะครับกำลังฟาร์มอยู่นะครับเราดูนะครับ แต่ว่าทางเราก็นำอยู่นะเขากำลังตีตื้น
The forest is my friend.
มาตอนนี้เรา 14แล้วนะครับ โอ้โห14แล้วทางเขาก็10นะ ผมไม่สามารถจะไปตีมังกรได้แล้วว่ามันเยอะเกินนะ มัน เรียกว่า skill มันเพิ่มขึ้นเนาะ เอาละครับนี่
Everything is worth cherishing.
เอาละครับ พยายามแล้ว ตายตายนี่โอ้โหออกมาก่อนออกมาก่อนโถ่เอ้ย
An enemy has been defeated.
เกือบไปแล้ว แม่ต่อไม่ติดต่อไม่
An enemy has been defeated.
ติด กลับบ้านก่อนนะ
Enemy ultimate.
กลับบ้านก่อนไปเติมพลังก่อน
Your team has destroyed a tower.
นะ โอ้ไม่ไหวเลย
The queen
An ally has been
เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ
slumbers because of a child's
defeated.
โอ้ทางเรา
innocent curiosity.
16 ทางนู้น12แล้วนะครับแม่ เรากำลังตีตื้นอยู่นะฮะ โอ้อยากจะไปคิวเยอะๆอะ ทำไงดีอะ
An ally has been defeated.
ไปช่วยเขาหน่อยละฮะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้โหโอ้โหรัวๆเลยรัวๆเลย
Will ease the pain,
โอ้เรา เพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ
but will not heal the wound.
นี่เพิ่งได้ตัวเดียวเอง จะไปกระทืบเยอะๆทำไงดี เดินไม่เป็นเลยเป๋เลยอะ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
โอ้โห เราจะล่อคนเดียวมันก็ไม่เหมาะนะครับแม่ มาแล้วครับ
An enemy has been defeated.
นี่โอเค
Onslaught.
เอาแล้วครับ แม่ขยันเหลือเกินขยันเหลือเกินโอ้โหโอ้โห โอ้ย สองตัว รอดไหมเนี่ย ไอตัวนี้เกราะ โอ้โหเกราะนี้โอเค
You have defeated an enemy.
เราได้3 แล้วครับ
Double kill.
โอเคช่วยๆกันนะ มันจะรอดไหม นี่โอเคเฮ้ยโอ้โห นี่โอเค
Destroyed a tower.
โอเคนะครับ
Shut down.
โอ้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับโอ้ยไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
Double kill.
อ้าวเกือบไปละเกือบไปละ <laughs> กลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อน
Aced. An enemy has been defeated.
นะครับคิวไปแล้ว 3ตัว
Your team has destroyed a tower.
นะครับตอนนี้ก็คือว่าเน้นคิวเยอะๆนะครับ
Time will ease the pain,
เน้นคิวเยอะๆ
but will not heal the wound.
ป้อมมัน ใกล้แตกแล้ว นะครับ ต้องรวมทีมเป็นลีกหน่อยนะฮะ
Executed.
ถึงจะชนะได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปถึง ป้อมมันนะครับแม่ นี่โอเค
Everything is worth cherishing.
สำหรับเจ้า Eland'orr ตัวนี้นะฮะ มีข้อดีตรงนี้แหละครับ โอ้โห
Legendary.
โอ้โหอยู่ในดงตีเลยนะเนี่ย มาหน่อยมาหน่อย กลัวอะไรไม่ต้องกลัวนะฮะโอ้โหเดี๋ยว นะครับใจเย็นใจเย็น นี่ไปก่อนไปก่อนนี่โอเค นี่ ไม่จังหนับเลยอ่ะ ต้องให้จังหนับนะฮะ นี่
Time will ease the pain, but will not heal.
โอเค มีบั๊กหน่อยนะฮะ แบบอื่นมีบั๊กฮะ นั่นไงนี่โอ้โห
Your team destroyed a tower.
ไปก่อนไปก่อน นะฮะ ไปเข้าไปโจมตีแน่นอน โอ้ยตัวนี้ เอาแล้วครับล้ม
Enemy has been defeated.
<laughs> เรียบร้อย นี่
Future!
โอเคแหมมันก็ ไปของมันได้นะฮะ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน
Legendary.
ถอยก่อนนะครับ เรากลับบ้านก่อนนะฮะ สู้ไม่ไหวครับ ใกล้จะเดทแล้ว <laughs> โอเคนะครับนานๆจะมาเล่นทีนะผมว่านานๆจะมาเล่นทีนะ
Double kill. An enemy has been defeated.
ก่อนก็ลงคลิปไปเยอะเลยนะฮะ
Triple kill.
Is worth cherishing.
พี่น้องทุกท่านนะสามารถไปติดตามกันได้ย้อนหลังนะโอ้ย ใกล้แตกละใกล้แตกละ รอดไหมรอดไหมอัตตาอัตตานั่นไง เดินไปเรื่อยๆนะครับ
Legendary.
ใกล้ละใกล้ละ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ให้ฉันไป จัดการ ด้วยจัดการด้วยเฮ้ยจะ นี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับ นี่ นานๆจะเล่นทีนะ ตัว Eland'orr นะครับ ก็ สนุกนะฮะ <laughs> นานๆจะเล่นทีเนาะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วล่ะครับ คราวนี้ Eland'orr เป็นยังไง เราไม่ได้ MPV นะ แต่เราก็ได้คะแนนเยอะอยู่นะเห็นไหม โอ Proportion Vision นะครับแล้วก็ Damage โอ้คิวได้3นะฮะอันนี้เขาสรุปมาให้นะ โอเคผมเล่นแรงนะครับก็เลยได้ดาวเพิ่ม อันนี้ไม่รู้ว่าใคร <laughs> โอเคนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามสำหรับช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ ก็เกมนี้นะครับ ก็ ROV นะครับเราไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว ผมก็มาเล่นในส่วนของ ฮีโร่นะครับ ตัว Eland'orr เนาะไอตัวเอล จอมวาร์ปนะครับแม่ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ROV นะครับนานๆมาเล่นทีและเล่นในตัวของ เจ้า Eland'orr เนาะแครี่นะครับตัวนี้ คงเป็นตัวยอดนิยมนั่นแหละที่ใครหลายๆคนก็ นิยมจะเล่นกันแต่ว่าตัวนี้ก็คงเก่าไปแล้วล่ะมีฮีโร่ตัวใหม่มาเยอะแยะนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตาม ที่ผมจะเล่น ฮีโร่ตัวอื่นๆมาให้รับชมบ้างนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนสำหรับ ROV นานๆเล่นกันทีเนาะ สวัสดีครับ